บ่ยากดอก จะนอน
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า คุยกันพี่น้อง
ใส่กระโปรงมันบ่ได้พี่น้อง ใส่กระโปรง
กระโปรงบ่น่ะ
ส่งหอบยังก็
ผ้าสลุง
เออ ผ้าสลุงก็คือผ้าสลุง
นี่คือผ้าสลุงอันคน
เอ้ย เอามาให้ได้เนี่ย
เขมรมักใส่เนาะแนวนี้เนาะ หมดพม่าเนาะ
บ่ อัน
ดาวเทิง
มาเล
ฮะ
มาเล
แต่กี้ก็ใส่แบบนี้ ใส่ข้าวกินจะไหนผมยาว ใส่กางเกงขาขวย
อ๋อ แต่ข้าวไว้ผมยาว
ไปลักเอาน้ำมือเลย
ตอนนี้ผมสั้นแล้ว
เออ เราตากไว้เว้ย
บ่าวกาหน้าเจ้าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
เทคานบ่เนี่ย
เพิ่นสิมัดเหล็กเด้อพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้อง รอให้เพิ่นตาเหล็กแล้วก็เบ็ดเลยพี่น้องเนี่ย ให้เพิ่นใส่แล้วก่อน
เอาออกจากปากซะ ได้รับปาก
ตีเพลแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องนัด
สบายดีจ้าพี่น้อง
น้องนัดยิ้มหวาน
เป็นสาวสูงกว่าแม่เลย
แข้วขาวๆ ได้ช่องแม่ลูกนี่
ขาวงามเนาะ
เออ แข้ว
สื่อที่ได้แข้วเราเพียงเลยแข้ว แข้วเราเพียงเลย แข้วเราเพียงมาเย็นๆ ออกมาจะไม่เนาะ
โอ้
ป้ามันสูงลื่นแม่ละจ้ะพี่น้องเบิ่งเลยก่อน สูง
สูงอีหลีได้น้องนัดนะพี่น้องจ้า
สูง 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 เฒ่าเลย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฮ้ย เป็นสาวแล้วจะได้ลูกเขยแล้วเนาะ
14 ปี
14 แล้ว เดี๋ยวนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ อันนั้นวันเขาดาวกับ
14
14 ปี ก็เสียผูกแขนก็คือสิบ่ได้ผูกแล้วพี่น้อง เฮ็ดเล็กน้อยเอาเนาะ อันเพิ่นก็ อันหยัง อันเพิ่นอยากให้ชุมนุมกันหลาย เขาย้านโควิดเนาะ
แม่น
เฮาก็สิ
ชุมนุมแต่เฮือนเฮานี่แหละ
ถ้ามันพวกเฮาซื้อแต่อันเค้กมาแล้วก็
ย่าเนาะ
เป่าเค้กแล้วก็ย่าเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนแผนอีกแล้ว เปลี่ยนแผนใหม่ เปลี่ยนแผนใหม่
อ้าว อ้าว ทางนั้นไปลักอีหยังทางนั้น บ่กล้าหน้าจักไปลักอีหยังของผู้เฒ่า จะไปลักหยังของพ่อเฒ่าอันน่ะ
หาเหล็กมาดัดออก
บ่ นึกว่าจะไปลักอีหยังของเรา
เหล็กดัดอันน่ะบ่
จะเฮ็ดหยังในกานะ
เฮ็ดแนวเบ็ดกอกเลยพี่น้อง มาเบิ่งแบบนี้ แบบนี้
เพิ่งได้เฮ็ดเพิ่ง
เด้แบบนี้ บ่แม่นยังทันแล้วพี่น้อง
แบบนั้นบ่
เฮ้ย เป็นแบบนี้วะ
เห็ดคานบักใหญ่เลย
คานใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เอาบ่ได้ดินเนาะ
หัวทางนั้นนะคานน้อยๆ อย่างได๋ คานพอดีแต่ก่อหั่นแหละ
เข้าเหล็กสอดไปแล้วหัว
สอดมัดเกี่ยวเอาซื่อๆ เกี่ยวใส่นำเสาหั่นแหละ
เป็นเอาใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
อยากฮู้ต้องย้อนไปเบิ่งคลิปข้อย ข้อยถ่ายไว้เบิด
เอา 50 ไป 52
แต่ว่าอันนี้มันคานมาตรฐานเจ้าเฮ็ดอยู่นี่นะ อันนั้นเขาเฮ็ดเหล็กสองเส้นก่าย ก่ายอยู่นำเสานี่ แล้วก็ตีแบบเสาแล้วก็เทปูนใส่เลย โอ้ ช่างเป็ดมา มาแต่ไสเดี๋ยวนี้ มาแต่ไส
มาแต่บ้านไปแล้ว มาเบิ่งสภาพการเป็นได้
มายาม เออ เฮ็ดเวียกคือเก่า เป็นอะไร
อยู่ดีมีแฮงอยู่ดิ
เออ อยู่ดีมีแฮง
ฝันดี
เด้ ช่างใหญ่มาเลยนี่
เพราะว่าอะไรเป็นหยังเนาะ แล้วแต่งงานใหม่แล้วก็มันฝันดีเหรอ
เออ ฝันดีอยู่
เออ ซื้อหลายไปได้แต่งน้ำ
ฮะ
500,000
500,000 เอาถืกเนาะ
ซื้อ 500,000
เออ ก็ถืกแล้ว บอกเฮ็ดกว้างๆ เฮ็ดสองแท่งแท่งเลย
บ่ได้ ย่านว่ามันอันบ่ได้มาตรฐานเลย ยังได้ซื้ออันใหม่อยู่ หากใช้ไปก่อน เฮาก็เทินซื้อมาแล้ว
คือทนได้
ทนบ่
เออ ทน ยามันก็เหนียว
มันมีกรงเหล็กอีกก่อมันน่ะ
เออ กรงเหล็กพร้อมอีก มันก็สองอันเฮียงกันเลย ให้เฮ็ดได้หลาย
บ่ เฮาก็ค่อยเป่งมันเบิดแล้วก็เป่งใส่ ใส่ภายในครัวเฮือนซื่อ
ๆ มันจะเป่งดุแล้วมันเปลืองไฟ ถ้าเต็มบัดเดียวเรา เออ เป็นเสียมือเป็นอยู่ทีนึง เดี๋ยวใครได้
เออ จะเอาออกมาพอดีลมอยู่เด้อ เออ
เอาบ่าวแพนได้บัดนี้ ได้บ่บ่าวแพน
โอ้ย ช่างเก่าแล้ว
มาซอยติดกระเบื้องบ่
เออ มาบอกเพิ่นนี่แล้ว มาช่วยกัน มาช่วยกันแม่น เป็นไง นี่ว่าซื้อราคาแพง
เพิ่นไป
เนี่ยมันจะมันแตก
ซื้ออันมาติดอันแอว แอวเฮือน แอวเฮือนบ่าววัน
แค่จะแสนมันแสนปลายบ่
80,000 บ่ละเว้า
พันบ่ บ่ซื้อสี่แผ่นบ่
งามซื่อ
เอาเสื้อมาไปใส่
มาเทิงอยู่นะนี่
เอาเฮ็ดบ่าวแพนเฮ็ด
เอาเฮ็ดไปเลย ก็เพิ่นเป็นตี
ก่อเคิ่งหนึ่ง ทั้งเทิงก็ใส่ตะนาง
เออ มันบ่ฮอดเนาะ ก็อาจจะฮอด ต้องบ่ลวง
ลวง ลมใส่สิบ่ลวง
ไปซื้อใช้ว่า 500,000 นะ
ป้ากองแจงแพงอยู่ เจ้าไปซื้อเอาโลดเด้อ
อยู่ไส
หั้นอยู่ในหม่องโฮงงานกระเบื้องหลัก 26 500,000 กองบักใหญ่หนึ่ง
โฮงงานกระเบื้องหลัก 26
เออ บ้านนาธาตุนั่น บ้านข่อยนั่น
โอ้ กระเบื้องมุงกันแล้วว่ะ
เออ
เออ
โฮงงานกระเบื้องหั้นอยู่หั้นน่ะ กองเจ๋งเพ่งอยู่
เออบอก
500,000 ทุกอัน ไปเลือกเอาโลด
3,000 พู้น
3,000
เออ ไปถามแล้ว
500,000 กีบ
เออ 3,000 มันก็ตัว
เอาโลดไปแก่เอาโลด
900,000
ข่อยซื้อมาแล้วข่อยก็ไปห้านอัดฉีด ฉีดน้ำหยกน้ำยาให้เขาล้าง สลอกสไลด์คักแน่
นั่นแหละ โอ้
กะน่าสิเฮ็ดกวมเสา
กะเทนา 8 เช้าไปเลยนี่
เขาก็ว่าเฮ็ดยาวโพด เฮ็ดใหญ่โพด
เออ ใหญ่โพด เอาตามเสานี่นี่นี่
บ่ สอดเหล็กเปื่อเลย บ่ต้อง
เออ เออ สิสอดเหล็กใส่สิบ่
เออ
โอ้ เทนา 15 หมดเลย อันนี้นา 15 แล้วนี่ เทนา 18
บอกนา 12 40
เหล็กนี่ยันบ่พออยู่หน้าสนะ คันเจ้าเศษแนวนี้นะค่อยว่า
สิบสองห่างก็ได้อยู่
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ 20 เซน เอา 20 เซน 20 เซนเลย
สิบสองห่างเอาได้อยู่
เอา บ่าวแพน บิด บิด สะละแงกอยู่ผู้เดียวบัดนี้ สร้างหน้าซ้อนละเฮ็ดบัดนี้ พอเฮือนตัวเองสิได้เฮ็ดเป็นเองหั้นนะ บ่ได้จ้าง
เพราะเราว่างเรียกไปซอยอยู่บ่าวแพน หาซื้อเต็นท์ไปนอนสิเนาะ
ไปนอนเต็นท์บ่
เออ นอนท่าเลยค่ะ เนี่ย
เจ้าเพิ่นสิปลูกแบบใดทรงใด หลักฐาเบิ่งซะก่อน
อยู่ในเฟซนั่นแหละ
ให้ขึ้นซะก่อน ให้เสาเจ้าขึ้นเบิ่งก่อน เจ้าสิเฮ็ดท่าใดแนวใด เออ
เอาสีไข่ทาสี
เป็นไปได้เก็บเงินก่อน
เป็นไปได้เก็บเงินก่อนทางนั้น
เงินเขาบ่เหี่ยเทื่อ
เว้าแท้ เขารักษาดีแท้ เงินเฮ็ดได้เขาเสียดีอะนะเว้า เหี่ยอยู่ดอกบาท 2 บาท ต้องหัวดอกกาน้าจ้า
โอ้ย ได้ ขึ้นแล้ว
เป็นอะไร ยังบ่ได้บ่
มันขึ้นอยู่เนี่ย
ฮะ
มันหมุนอยู่
ขาเบื้องหนึ่งก็เหยียบไว้แล้ว
มาซ้ำเติมไม่มาก เคยยินอะไรเพลงเนี่ย
หัวหยัง
เพลง
หัวขวัญข่อยแล้วเนาะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กด
บ่ได้แล้วเลยเวียก
ช่องกาน้าตะอุ่น
รอติดตามเบิ่งต่อไปพี่น้อง
วันนี้จะเป็นจังได๋ออกมา ที่ไลน์ง่ายๆ ครับ ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่น้อง